ใครดูการแข่งขันระหว่างไทยกับโปแลนด์จบไปเมื่อกี้โอ้โหน่าจะสุดมันดุเดือดกันไปเลยนะคะส่วนใครยังไม่ได้ดูเกมของวันนี้นะคะมาฟังแอดเล่าถึงรูปแบบเกมของวันนี้ในการแข่งขันระหว่างไทยกับโปแลนด์กันนะคะ เห็นภาพแน่นอนถ้าใครอยากดูย้อนหลังนะคะดูผ่านช่องเจ็ดสี่ได้นะเขาจะมีย้อนหลังในทีวีช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะกด สามสิบห้า หรือแอปพลิเคชัน Bugaboo นะคะของช่อง เจ็ด บี ยู จี เอ บี โอ โอ สามารถดูย้อนหลังคู่ที่ไทยแข่งได้หมดทุกคู่เลยในแอปพลิเคชันนี้มาตั้งแต่ต้นเซตนะคะคะแนนก็สูสีกันค่ะแต้มต่อแต้มกันเลยแต่ที่สำคัญนะคะ โปแลนด์เขาผู้เล่นสูงใช่ไหมอย่างคอนเนลุกเนี่ยที่เขาเป็นตัวบล็อกอ่ะโอ้โหจ่ายบอลเร็วคอนเนลุกก็คือตบฝังหมดเลยอ่ะในเซตนี้นะคะต้นเซตเซตแรกทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลใช้จรัสพรบรรดาศักดิ์มาไว้หน้าบล็อกนะแล้ววันนี้อัจฉราพรคงยศก็ได้ลงเป็นตัวจริงนะคะหลังจากเมื่อวานไม่ได้ลงเลยพักนะคะในช่วงต้นเซตนะคะทางโปแลนด์ก็ตัดเกมรุกของไทยได้ด้วยเขาเสิร์ฟดีนะและทำให้เกมรับของไทยอ่ะเป๋ไปนิดนึงแล้วก็ไทยก็มีผิดพลาดทางด้านตีนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกพอบอลรับเราผิดพลาดใช่ไหมมันก็ต้องกลายเป็นบอลแก้และบอลแก้มันก็อย่างที่บอกค่ะพอบอลแก้ปุ๊บมันก็ไม่เข้าจุดแต่ตรงๆนะคะทางโปแลนด์ก็ผิดพลาดคลุกคลิกเหมือนกันนะตีออกในช่วงเซตแรกนะก็ต้นเซตก็ยังเดาอะไรไม่ค่อยได้นะคะในช่วงกลางเซตค่อนมาจะท้ายเซตแล้วนะคะทางไทยก็ตามโปแลนด์อยู่ประมาณ ห้าถึงหก คะแนนนะคะอย่างที่บอกทางฝั่งโปแลนด์สูงจริงๆตัวบล็อกเขานะคะก่อนในลุกคือสองร้อยเซนติเมตรนะส่วนตัวตบของเขาเนี่ยสติเซียนอ่ะสองร้อยสามเซนติเมตรคือเหมือนแค่เขย่งก็ตบฝังได้อะอย่างก็ในลุกตัวบล็อกผมหยิกสาวผมหยิกเนี่ยก็แค่เขย่งก็บล็อกได้อุปสรรคของไทยอย่างเดียวเลยนั่นก็คือทางบล็อกนะคะเราต้องทำยังไงก็ได้ให้บล็อกของโปแลนด์อ่ะคือผิดพลาดอ่ะคือเราต้องเล่นเร็วให้เขาจับบล็อกไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยเออคือบล็อกเขาคือเหนือบล็อกยังมีบล็อกอีกอ่ะช่วงท้ายเซตนะคะทางโปแลนด์ก็เสิร์ฟจี้ชัชชุออนอีกแล้วและก็เสิร์ฟจี้เป็นผลชัชชุออนก็โดนเปลี่ยนตัวกับวิภาวีทันทีเลยนะคะแต่ก็ไม่ทันนะคะสุดท้ายในเซตแรกโปแลนด์ก็เอาชนะเราไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เซตแรกต้องบอกเลยนะคะว่าโปแลนด์รับบอลแรกดีมากพูดเลยว่าบอลแรกเข้าจุดมือเซต setter zone แทบทุกลูกอะทุกคนส่วนของไทยในเซตแรกนะบอลแรกยังรับไม่ดีและที่สำคัญเราก็มีเสิร์ฟเสียฝั่งโปแลนด์ก็มีเสิร์ฟเสียค่ะแต่ที่บอกทางโปแลนด์ได้เปรียบทางด้านเกมรับบอลแรกบอลแรกดีเข้ามือเซตตัวบุกเขาเฉียบจบอ่ะเซตที่สองค่ะทุกคนในเซตที่สองนะคะชัชชุออนก็ยังถูกเก็บอยู่ข้างสนามนะยังไม่ได้ถูกลงมานะเป็นวิภาวีที่ลงมาแทนที่คือถ้าบอลแรกโปแลนด์รับดีใช่ไหมเขาจ่ายมือเซตเข้ามือปุ๊บมือเซตจ่ายบอลเร็วทันทีแทบทุกลูกโอ้โหในช่วงกลางเซตถ้าใครได้ชมนะคะทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลขอเวลานอกนะกระตุ้นลูกทีมนะคะโอ้แต่มันมีคำว่าแบบว่าเราไม่อยากชนะหรือไงทำไมไม่กระตือรือร้น ไม่รู้นักกีฬาได้ยินประโยคนี้นี่จะกระตือรือร้นขึ้นหรือว่าจะห่อเหี่ยวนะคะเนี่ยอ่ะโอ้โหแต่สุดท้ายนะคะพอทางโค้ชด่วนดนัยขอเวลานอกไปใช่ไหมบอลแรกเรากลับดีจริงๆเพราะคำพูดของโค้ชกระตุ้นได้จริงๆนะไอ้พูดเลยสุดท้ายทางวิภาวีตบสองคะแนนติดเลยค่ะบอลทับเอ็กบอลหัวเสานี่เห็นไหมคำพูดโค้ชด่วนอ่ะยกนิ้วให้โค้ชหน่อยลูกเสิร์ฟโปแลนด์นะคะโดยเฉพาะลูกเสิร์ฟซาดิเซียสหัวเสาของเขาเนี่ยต้องบอกว่าความเร็วความแรงนี่ประมาณเก้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะนี่มันผิดกฎนะผิดกฎจราจรนะในเซตสองนี้วิภาวีก็ยังช่วยทีมได้ดีนะคะมาแทนชัชชุอรโมกศรีช่วยดีจริงๆแต่ที่สำคัญคือบล็อกเขาสูงอ่ะคือวิภาวีต้องหาทางตีให้ ลอดบล็อกให้ได้เลยนะคะต้องเข้าใจเลยนับถือความพยายามเลยในการที่เจอบล็อกระดับแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยขนาดนี้วันนี้นับถือบอลเสิร์ฟโปแลนด์เลยนะคะแล้วก็บอลรับโปแลนด์บอลเสิร์ฟเขาตัดเกมรุกไทยแทบจะแบบคืออืมเยอะจริงๆและเซตที่สองนะคะทางโปแลนด์ก็ชนะไทยยี่สิบห้าต่อสิบหกค่ะ พูดเลยว่าอ่ะโปแลนด์แข็งแกร่งจริงๆยอมรับอย่างที่บอกนะคะผู้เล่นแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟของเขาหรือแม้แต่การตบนี่โอ้โหตบไปถึงเก้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยอะบอลแรกรับดีเข้ามือเซตของเขาดีและตัวตบของเขาแต่ละคนก็ ระดับแบบมหากาฬอะดังนั้นก็อย่างที่บอกค่ะอืมพ่ายไปนะคะในเซตที่สองเออวันนี้พูดถึงเรื่องเกมเสิร์ฟของโปแลนด์มาดีมากเกมเสิร์ฟเป็น ลูกบอลเสิร์ฟที่มาเร็วมาแรงและแบบเร็วแรงไม่พอมันมุดลงอีกเป็น ace หลายลูกแล้วตัดเกมรุกของไทยก็ได้หลายลูกเออบอลเสิร์ฟนับถือเลยโปแลนด์ในเซตที่สามไทยเปิดมาได้ดีเลยนะคะเพราะว่าบอลแรกดีขึ้นพอบอลแรกเข้าปุ๊บเราก็เล่นบอลสูตรของเราได้แบบเต็มที่ทุกคนคะแนนในเซตที่สามช่วงต้นเซตทำได้ดีนะไทยทำได้ดีขึ้นคะแนนห่างกันแบบแต้มต่อแต้มอะห่างกันแค่หนึ่งห่างกันแค่หนึ่งอะไรเงี้ยเอ้ยสุดยอดดีขึ้นดีขึ้นพอช่วงกลางเซตนะคะคะแนนเขาก็ห่างเราไปหนีเราไปนะคะเป็นประมาณแบบเราก็ตามเขาอยู่ประมาณห้าแต้มอีกแล้วในช่วงกลางเซตเพราะอย่างที่บอกเขาตัวสูงจริงๆไทยทำได้เพียงตีให้มันแรงและตีเหนือบล็อกให้ทัดปลายนิ้วเขาเท่านั้นแต่บางทีก็ ไม่ได้ทัดปลายนิ้วก็คือออกไปเลยนะคะเห็นใจสาวไทยอย่างมากเลยแอดบอกแล้วว่าหนักจริงๆด้วยความที่เขาตัวสูงใช่ไหมคะเขาก็กดดันเราในด้านเนี้ยค่อนข้างแบบมากเลยทำให้เราอ่ะก็พยายามที่จะระวังบล็อกเขามากจนเราก็ผิดพลาดไปเองเออมันเป็นอย่างนี้จริงเข้าใจเลยว่าผู้เล่นตัวสูงมันเป็นแบบนี้ในช่วงท้ายเซตโปแลนด์ก็ยังนำห่างเราแบบไปเรื่อยๆเลยนะคะห่างกัน เป็นเก้าคะแนนเลยนะและสุดท้ายนะคะโปแลนด์ก็เอาชนะไทยด้วยเซตที่สามนะคะด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบห้านะคะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้โปแลนด์มาดีจริงๆที่จริงมันก็เป็นมาตรฐานของเขานะคะที่จริงถ้าดูฟอร์มจริงๆทางโค้ชลาวาเรนี่ก็ไม่ค่อยแก้เกมอะไรนะคือเขาวางเกมมา มาแบบมาให้ลูกทีมเขาเป๊ะๆอยู่แล้วว่าควรจะจับใครควรจะบล็อกไทยอะไรยังไงคือเขาวางตำแหน่งของลูกทีมเขามาอย่างดีอยู่แล้วอ่ะเป็นฝั่งไทยด้วยซ้ำที่ต้องแก้เกมเยอะจริงๆนะคะแล้วก็เห็นถึงความพยายามของทีมชาติไทยจริงๆที่บอกมดคันไฟตัวเล็กมาแข่งกับยักษ์ระดับสองร้อยเซนติเมตรแบบนี้ทำได้แค่นี้ถือว่าโอเคมากๆนะคะวันนี้สาวไทยแพ้ให้โปแลนด์ไปศูนย์ต่อสามเซตรวดเลยนะคะวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สามพักหนึ่งวันและจะไปแข่งอีกทีวันที่สี่เจอกับเกาหลีใต้เป็นนัดสุดท้ายของสัปดาห์แรกนะคะหวังว่าจะเก็บแต้มมาได้ค่ะวันนี้ทุกคนดูไทยกับโปแลนด์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างฟอร์ม